ที่เห็นอยู่นี้คือไม่ใช่ออกมาปั่นจักรยานตอนกลางคืนนะ อันนี้คือ6โมงเช้ามึงเช้ามาก ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5กว่าจะถึงคือกูจะตาย แต่บรรยากาศคือดีมาก คนไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีคนออกมาวิ่งออกมาปั่นจักรยานนะ ถ้ามาตอนเย็นแถวนี้คนต้องเยอะมากแน่ๆ ใครที่หลงเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ ใครไม่กดจะตามไปตบ นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นอากาศโคตรดี คนไม่เยอะด้วย นกไม่ขี้ใส่ กลับบ้านมาชดใช้กรรมนะจ๊ะ ทำความสะอาดซะหน่อย ถามว่าอีเจ้าของจักรยานนี่มันไปไหน ทำไมกูต้องมาทำความสะอาดให้มันด้วยวะ คันนี้แพงก็ฉีดให้เขานานหน่อย ส่วนอันนี้ของเราเองไม่แพงมาก ไม่เป็นไร แป๊บเดียวก็ได้ พอเป็นพิธี สั่งเมี่ยงปลาเผามากินจากเพจคนไทยในสิงคโปร์ ชื่อร้านครัวกิ่งแก้ว น้ำจิ้มโคตรเด็ด เสมือนอยู่ไทยไปเลยจ้า พวกก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำเขาก็ทำอร่อยนะ สั่งมากินหลายรอบแล้ว ผลประกอบการจ้าจากการปลูกผักสวนครัวถึงเวลาย้ายกระถางแล้ว ดูดิ มีไส้เดือนด้วยอะ ป้าบอกว่ามีไส้เดือนแปลว่าดินดีเหรอวะ ขนลุก นอน ดูดิ ดูดิ น้องเกิดใหม่ ถามว่ากูใส่ถุงมือทำไม กลัวไส้เดือนไอ้สัส เสร็จแล้ว เก๋กูด พร้อมกินเร็วๆนี้ ดูน้องสิ จะรอดไหมวะ ผ่านไปไม่เกิน2ชั่วโมง ต้องตัดไปกินแล้วอะป้าบอกว่า ป้าอีกแหละ คือชีวิตนี้ถ้าไม่มีป้าแล้วกูจะทำได้ไหมเนี่ย ป้าบอกว่าต้องตัดยอดไปกิน มันจะได้ฟื้นแล้วก็โตไวๆวิดีโอนี้คือถ่ายตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎานะ ก่อนที่จะมีคลัสเตอร์ใหม่ที่โกลเด้นไมล์นะจ๊ะ ก่อนจะไปหาของกินก็แวะบนกันนิดนึงนะ สายมูสายมู เห็นร้านป้ายสีฟ้าไหม ร้านประจำฉันเองเดี๋ยวฉันจะพาไป ร้านนี้อยู่ชั้น1นะ มีขายทุกอย่าง พวกผักผลไม้เครื่องปรุงบางอย่างในซุปเปอร์ข้างบนก็ไม่มีนะ มีปลาทูด้วยจ้าปลาทูแม่กลองหรือเปล่า อันนี้เป็นร้านประจำเลยชื่อร้านนางฟ้าเทรดดิ้งเมื่อก่อนชื่อร้านนางฟ้าคาเฟ่นะขายส้มตำอร่อยมาก คือเป็นลูกค้าประจำแบบสุดๆเขามีขายทุกอย่างเลยมีปลาสลิดปลาดุกกบหนอน หอยทุกอย่าง อยากกินอะไรขอให้บอกคือมีทุกอย่างจริง มีพวกกุ้งดองกั้งดองปูไข่ดองด้วยนะโคตรเด็ด เหมือนมาเหมาร้านอะ ภาพประกอบอร่อยแบบไม่ลืมหูลืมตาทำไมเหรอไอ้เหี้ยเผ็ด ของมาส่งอีกแล้ว พ็อปเป็นร้อยปั่นเดือนละครั้งไอ้เหี้ยพ็อปเยอะซื้อเก่ง ไม่เป็นไรไม่ใช่เงินเรา อะไอสัตว์ไอสัตว์ตื่นเต้นเปิดยังไงวะ ยังไงก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีที่ช่วยออกตังค์ซื้อให้ด้วยนะจ๊ะ ถึงแม้มันจะฟังไม่ออกก็เถอะ ยังไม่จบกับเรื่องกินง่ายๆนะ วันหนึ่งกินประมาณ10มื้ออะที่มากินอาหารสุขภาพร้านแถวบ้านชื่อว่าซีเดล มีหลายร้านเหมือนกันนะตามห้างก็มีแต่ว่าแอบแพงว่ะ อีลุงคนข้างๆแม่งก็กินไปบ่นไปอะแพงอะแพงอะสัตว์แต่ก็กินนะ